สวัสดีครับ กับร้าน Wall Auto Service นะครับวันนี้เรามาอยู่ในรถ Ford Ranger ที เจ็ด กันนะครับ มาดูปัญหาเกียร์กระตุกกันว่าเป็นยังไงนะครับ อาการนี้ลูกค้าแจ้งมานะครับว่าต้องจอดตอนเครื่องเย็นแล้วเกียร์กระตุกแต่เดี๋ยวขอวิเคราะห์ดูก่อนว่า มันกระตุกแบบไหนเพราะว่ายังไม่ได้ test รถนะครับก็เดี๋ยวเราไป test กันดูนะครับว่า Ford Ranger คันนี้ อ่ามีอาการแบบไหนบ้างนะครับ ไปลองดูกัน นะครับ เกียร์ P เกียร์ R นะครับเข้าเกียร์ R แล้วก็นิ่งนะครับ อืม ไปลองดูกัน วันนี้ก็วันจันทร์นะครับก็ มาไล่กันทีละคันว่ามีปัญหาอะไร กับกับขยับเกียร์ดีก็ไม่มีอาการอะไรนะครับก็ ยังปกติอยู่ ลูกค้าบอกว่าตอนเครื่องเย็นเท่านั้นก็ถ้าตอนนี้ยังอาการยังไม่ออกนะครับเพราะแดดมันร้อนอยู่ก็ต้องเอาตอนเช้ามืดเลยละครับ ให้มันเย็นนะครับ อ๋อมีอาการกระตุกเกียร์สองนะครับอ่า กระตุกตอนเกียร์สองก็โอเคแต่ก็ไม่ได้กระตุกรุนแรงอะไรมากครับ เคสนี้ เคสนี้ไม่ได้กระตุกรุนแรงนะครับ เดี๋ยวออกตัวใหม่ครับผม ครับผมกระตุกแบบเบาๆนะครับกระตุกเกียร์สอง เกียร์อื่นปกตินะครับเกียร์อื่นปกติไม่มีปัญหาอะไรก็มีเกียร์สอง ก็เคสนี้ก็เราเดี๋ยวจะดูอาการเบื้องต้นนะครับ อ่าเปลี่ยนกองเกียร์ล้างสมองเกียร์ ดูก่อน step แรกว่ามันจะหายไหม นะครับ มันจะต้องเปลี่ยนชุดซ่อมอะไรหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องมาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับกับอ่า Ford ที เจ็ด คันนี้นะครับ อ่าครับผมเดี๋ยวลองอีกทีครับอุณหภูมิเครื่องมาแล้วครับตอนนี้ก็ลองดูซิ อ่ายังมีอาการอยู่นะครับก็ชัดเจนครับผมว่ากระตุก เกียร์สองนะครับช่วงเปลี่ยนเกียร์นะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์ฟอร์ดของท่านนะครับอ่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเกียร์กระตุกนะครับ ที หก ที เจ็ด นะครับได้หมดนะครับ เข้ากันมาที่เราได้เลยนะครับเรายินดีแก้ปัญหาให้ท่านนะครับหรือโทรมาสอบถามกันก่อนนะครับสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับ อ่าว่ารถมีอาการแบบนี้แบบแบบนี้นะครับ อ่ามีปัญหาตรงไหนบ้างเราจะวิเคราะห์อาการเบื้องต้นให้ก่อนนะครับส่วนเรื่องจะซ่อมหรือไม่ซ่อมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าไว้วางใจทีมงานเราก็ซ่อมนะครับถ้าดูแล้ววิเคราะห์ปัญหา ไม่เข้าข่ายกับที่ตัวเองคิดไม่ตรงจุดเลยอะไรก็ไม่ต้องซ่อมนะครับ อ่าส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายค่าซ่อมก็ขึ้นอยู่กับอาการนะครับ ก็ สนใจก็ติดต่อมานะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า หก เจ็ด ห้า ห้า สี่นะครับอ่าอู่อยู่ที่สี่แยกไฟแดงมตสประตูหนึ่งนะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือแยกแอร์แพลนนะครับ อ่าหรือปักหมุดมาใน Google Map ก็ได้นะครับ วอ Auto Service ครับผมมาถึงแน่นอนนะครับ ก็ลองดูนะครับถ้ารถลูกค้าท่านไหนที่ยังมีปัญหาอยู่นะครับซ่อมไม่จบ หรือว่าเคยซ่อมมาแล้วแล้วรู้สึกบานปลายแล้วนะครับลองมาที่เราดูนะครับให้เราลองแก้ไขให้นะครับ อาจจะจบที่เราก็ได้นะครับ สำหรับอาอาการเบื้องต้นของคันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการแก้ไขเรื่องสมองเกียร์ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกรอบนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ